This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับต้อนรับการกลับมาอีกครั้งกับน้องจี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งในคำนี้ดี intern Gen 3นะครับ กลับมาคราวนี้ เรายังมีกลิ่นอายของความเกรี้ยวกราดอยู่บาง
โอ้เกี่ยวกาดกันอีกแล้วเหรอคะพี่บิ๊ก
ๆ ไม่ค่อยคราวนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแบบแย้ง
อ่า
บางครั้งเราจะต้องแสดงความไม่เห็นด้วย ให้เป็นนะครับว่าเราจะใช้ศัพท์สำนวนอะไรเพื่อบอกเพื่อนเราบอกคนที่เราคุยด้วยว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่เห็นด้วยนะ เราต้องการจะแย้ง
อืม
แต่ทีนี้การแย้งมันก็มีเรียกว่าอะไร หลาย
หลายอย่าง
ดีกรีความเข้มข้น
อ่า
บางทีเราไม่เห็นด้วยแล้วเราอยากพูดเลยว่าไม่เห็นด้วย
อืมค่ะ
บางครั้งเราอาจจะบอกว่า ไม่แน่ใจ บางทีเราอาจจะบอกว่าอย่างนี้ไหมนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่าใน 15 สถานการณ์นี้นะครับ เราใช้ศัพท์สำนวนอะไรในการ disagree กันได้บ้างนะครับ Hey, how about we go out Friday night?
I don't think so.
อู้พูดตรงๆเลยว่าไม่ดีกว่า
ไม่อะไม่อยากไปดีกว่า
จากที่น้องจีฟังอ่ะ อันนี้คือประมาณชวนเดทเลยไหมเนี่ย ใช่ไหม
อืม
Go out Friday night.
ประมาณนั้นนะคะใช่เพราะว่าปกติวันศุกร์เนี่ยนะก็น่าจะแบบเออหลังเลิกงานก็ไปปาร์ตี้อะไรอย่างงี้เนาะกินข้าว
มันอารมณ์ date night เนาะ
ใช
Friday night เนี่ยมันคือ date night นะครับ
่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับหนุ่มๆ หรือว่าใครก็ตามที่จะไปชวนคนอื่นเดทนะ ถ้าสมมุติเกิด อันนี้เคยได้ยินมาอยาก
อืมค่ะ
ลดความเป็นไปได้ในการถูกปฏิเสธนะ ถ้าเกิดยังไม่เคยชวนกันไป2ต่อ2เลยนะครับ
อืมค่ะ
อาจจะเริ่มจาก lunch ก่อนไหม
อาใช่ๆ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า weekdays แบบ work day ที่ไม่ใช่วันแบบ
วันศุกร์อะไรอย่างงี้เนาะ
ที่ฟังดูเดทเดท
ใช่
นะครับ แต่ไม่แน่ถ้าสมมติเกิดอีกฝั่งเขามีใจอ่ะ วันไหนก็ไป
ใช่อันนี้เรื่องจริงค่ะ
<laughs> แสดงว่านี้ไม่มีใจแล้ว
ใช่ตอบไปเลย I don't think so ก็แบบไม่เอาอะไม่อยากไปด้วย
มันฟังดูใจร้ายเนาะ
ใช่
แต่เราสามารถใช้คำว่า I don't think so แบบ ไม่หักหาน้ำใจมากได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนโทนเหรอ เออ I don't think so หรือจริงๆอะมันอาจจะไม่ใช้คำนี้นะคะอาจจะแบบ
ถ้าเป็นน้องจีจะพูดว่าไง
I've got other plans I'm sorry ประมาณนี้อันนี้คือปฏิเสธแบบเบาๆ soft ๆเลย
ไม่ใช่ว่าปฏิเสธแก แต่ฉันเผอิญไม่ว่าง
อืมแต่จริงๆอาจจะว่างก็ได้นะ
<laughs> จริงๆปฏิเสธเธอนั่นแหละ
<laughs> ใช่
เอ้ย อันนี้เป็น option ที่ดีนะครับ I've got other plans อ๋อ
ใช่ค่ะ
พอดีไม่ว่าง
อืม
นะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิด I don't think so ปั๊บเนี่ย อีกฝั่งจะแบบ get the clear message ทันทีว่า เขาไม่สนใจนะครับก็บางครั้งเราอาจจะต้องพูดตรงๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
อีกทีหนึ่งครับ Hey, how about we go out Friday night?
I don't think so
อู้
อ๋อนี่ใส่น้ำเสียงมากเลยใส่โทนใส่ความเกรี้ยวกราด
นั่นน่ะสิ ใส่หน้ารัวๆนะครับอ่ะเอาไว้ใช้กันนะครับ That's not fair.
I get it. I know that you're upset, but hear me out.
อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้คืออ่ะพี่บิ๊กบ่นมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยอะไม่รู้ว่าเกิดสถานการณ์อะไรมาแต่แบบ
ไม่ ใช่ แต่ว่าอีกคนงองแงแล้วว่าได้ไงอ่ะ
เออไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลย
ใช่ค่ะจีก็เลยบอกไปว่าเข้าใจอะว่าแบบเออ upset แหละหงุดหงิดแหละแต่ว่าลองฟังกันหน่อยฟังกันก่อนอะไรแบบนี้
I get it ก็คือ
ฉันเข้าใจนะ
I understand เข้าใจ ฉันเข้าใจนะครับ I get it. I understand. I know you're upset. อันนี้เป็นการ empathize เขาว่าเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ
ใช่ ค่ะ
But hear me out คำนี้ก็คือ
ลองฟังเหตุผลหน่อยลองฟังกันหน่อย
Hear me out นะครับอ่ะอีกทีหนึ่งครับ This is not fair.
I get it. I know you're upset, but hear me out.
เอาไปใช้กันนะครับ Hey, I think you should try this out.
I don't know. I'm not a big fan of thigh high boots.
Thigh high boots มันคือ
รองเท้าบูทที่มันสูงๆขึ้นมาแบบเกือบถึงน่องเลยเนาะ
เอออะไร
เฮ้ยมันเป็นแฟชั่นแบบเมืองนอก
ไม่ใช่สิ thigh นี่คือต้นขาแล้ว
เออต้นขาต้นขาใช่ค่ะ
เออ มันคือเลยเข่าขึ้นมา
ใช
ครับ
่
เพื่อนอันนี้ก็คือประมาณว่าอาจจะไปช้อปปิ้งด้วยกันปะ
ใช่ค่ะใช่แล้วใช่
ไปซื้อของด้วยกัน แล้วก็แบบเพื่อนอาจจะบอกเฮ้ย
ลองอันนี้ดูอืม
ลองใส่นี้ดิเออแล้วสิ่งที่ยื่นให้มานั้นคือสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับฉันเลยนะครับ
<laughs> จริงค่ะ
I don't know คำนี้มันบอกถึงความ
ความแบบเออไม่เอาดีกว่าอาจจะปฏิเสธเล็กน้อยแต่ก็แบบอืมไม่เอาอะแล้วก็บอก
ไม่รู้สิอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออใช่ๆๆแล้วก็ให้เหตุผลไปว่าแบบอืม not a big fan ก็คือแบบไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น
อ่า
คือบางคนใส่แล้วมันแบบมันไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้อง
นั่นน่ะสิ
อย่าเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ I'm not a big fan of something ก็คือไม่ชอบ ไม่ใช่สิ่งที่
อืม เราแบบอิน
นะครับ เอาไว้ปฏิเสธได้นะ สิ่งที่คนอื่นนำเสนอมาเนี่ย บางทีมันดีแหละ แต่มันไม่เหมาะกับเราเฉยๆเพราะฉะนั้น
<chuckles> ใช่ค่ะ
บอกสื่อสารออกไปให้ชัดเจนว่า I'm not a big fan of ก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ
เออดีแต่ไม่ชอบก็ไม่ผิดนะครับ
อืม
I don't know ไม่รู้สิ ภาษาไทยก็สื่อ feel เดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้ว
ครับ อีกทีหนึ่งครับ Hey, I think you should try this out.
I don't know. I'm not a big fan of thigh-high boots. Ah, look who's here.
Hi.
So I guess you've been avoiding me these days.
That's not the case. I've just been busy.
อืม
เกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์นี้ครับ
อันนี้นะก็จีเดินเข้ามาทักพี่บิ๊กว่าเฮ้ยดูสิใครมาแล้วอะไรเงี้ยพี่บิ๊กก็แบบ
อ้าว หันไปอ้าเธอเองหรือ สวัสดี
อืมแล้วจีก็เลยแบบเหมือนเหน็บๆไปนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแอบ avoid avoid ในที่นี้ก็แบบหนีหน้าเนาะแอบหนีหน้าเราหรือเปล่าช่วงเนี้ยแบบไม่ค่อยเจอ
ความเหน็บนะครับว่า
ใช่
แหมนี่หลบหน้าเราเหรอ
โอ้ใช่ใช่
เออ So I guess you've been avoiding me these days. These days ก็คือหมู่เนี้ยไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนี่หลบหน้ากันป่ะเนี่ย
อืม
That's not the case อันนี้ก็คือ that is not true นั่นเองนะครับ
ใช่
ไม่จริง ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างที่เธอพูดมา นั่นคือ that's not the case นะครับ
อือฮึ
I've just been busy ยุ่งเฉยๆ มันเลยไม่ได้เจอกันนะครับ แต่จริงๆก็หลบหน้าแหละ
อืม ใช่หรือเปล่านะ
จากสถานการณ์นี้นะครับ
อ่ะ look who's here.
Oh, hey.
So I guess you've been avoiding me these days.
That's not the case. I've just been busy. เอาไว้แก้ตัวกันนะครับ Hey, check it out. That guy over there is pretty hot, huh?
Mm, not really.
Are you kidding me? Look at that smile.
Looks kind of fake.
And those arms.
Not an arm person.
He is gorgeous.
Look, he's not my type, okay? But maybe he's your type.
Shut up.
อืม
อันนี้ประมาณว่าพยายามชงให้เพื่อน
ใช่
อาจจะไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยฮอตมากหล่อมาก
เพื่อนเนี่ยอาจจะประมาณว่าอยากให้เพื่อนมีแฟน
อืมใช
เออก็เลยแบบพยายามชงพยายามเชียร์ว่าแบบเฮ้ยดูผู้ชายคนนั้นดิ
่ค่ะ
he's pretty hot ฮะ
อืม
เพื่อนกลับตอบว่า
Not really ไม่ค่อย
ไม่ค่อย ไม่ค่อย เออ อันนี้ก็เอาไว้ใช้แย้งใช้ปฏิเสธใช้ disagree ได้บ่อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
not really ก็คือไม่ค่อยอ่ะ
อืม
Are you kidding me? พูดเล่นเหรอ จะบ้าเหรอ Look at that smile ดูโหดูรอยยิ้มอันหล่อเหลานั่นสิ
นี่ตอบกลับไปเลยว่า looks kind of fake โอ้โหแรงนะแบบ
<laughs> เออ
ยิ้มดูปลอมๆอะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้ยแรงจริงด้วย
<laughs> แรง
พอแปลเป็นไทยแล้วแบบแรงมาก ยิ้มปลอมจะตายนะครับ And those arms โอ้โหดูแขนล่ำๆนั่นสิ
Not an arm person ฉันไม่ชอบผู้ชายกล้ามโตอะไรอย่างงี้
อ่ะ เออเอ้ยคำนี้ก็ดีนะแบบมันจะมีคำว่าแบบสมมตินะที่เคยได้ยินมา
ค่ะ
He's a leg I'm a leg man เคยได้ยินไหม
อ่าใช่ใช
ก็คือเป็นผู้ชายที่แบบชอบดูผู้หญิงที่ขาสวยๆ
่ อืม
มันจะมี leg man butt man boob man เคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วค่ะ
หนุ่มๆจะรู้นะครับว่าบางคนเนี่ยชอบมองผู้หญิงที่ขา
นู่นที่นี่
ที่ก้นที่อกอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือชอบแบบไหน
ใช่ค่ะ
arm person ก็คือ
ก็เหมือนของผู้หญิงนะสลับกันผู้หญิงก็จะดูอะไรของผู้ชาย arm บ้าง a legs ก็เหมือนกันนะบางทีผู้หญิงชอบผู้ชายที่แบบมีเขา
อ่า ขายาวๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออขายาวแล้วก็บางทีแบบมีกล้ามขาอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ arm person ก็คือไม่ได้ชอบมองคนที่แขนล่ำปะวะ
ใช่ค่ะ
เออ he's gorgeous คำว่า gorgeous ก็คือหล่อมากๆหรือสวยมากๆนะครับ he's gorgeous
อืม ใช่แล้วค่ะ นี่ก็เลยบอกไปว่า not my type พูดตรงๆเลยว่าเออไม่ใช่สเปคเราอะไม่ตรงสเปค
คำว่า not my type ก็คือไม่ใช่สเปคนะครับ
แต่อาจ ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะตรงกับสเปคของเธอ maybe he's your type
Shut up
<laughs>
<laughs> เอออันนี้เอาไว้พูดกับเพื่อนนะ shut up นะบอกให้เพื่อน่หุบปากเนี่ยบอกได้นะครับ
ใช ค่ะ
อย่าไปบอกคนนู้นคนนี้คนนั้นนะ
อืม <laughs>
เอออ่ะเป็นบทสนทนาที่อ่ะไม่แน่อาจจะได้พูดในชีวิตจริงก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าอันนี้มีความชงเพื่อนเชียร์เพื่อนเรานั่นคือหน้าที่หนึ่งของเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหม
อืม จริงค่ะทำบ่อยเลยค่ะ
เออ <laughs> จริงเหรอ Hey, check it out. That guy over there is pretty hot, huh?
Not really.
Are you kidding me? Look at that smile.
Looks kind of fake.
And those arms?
Not an arm person.
He is gorgeous.
He's not my type, but maybe he's your type.
Shut up.
You know, early birds get the worm.
That's not always true. What if the worms are late? What are the early birds gonna eat?
You just said that to annoy me.
อันนี้ก็เป็นการกวนตีนกันไปมาระหว่างเพื่อนเนาะ
อืมใช่ค่ะ
เพื่อนอุตส่าห์หวังดีบอกว่านี่เธอรู้ไหมว่าคนตื่นเช้าเนี่ยได้เปรียบนะนกที่ตื่นเช้าเนี่ยก็จะได้กินหนอนก่อน
อืม
อืม
เพื่อนก็เลยตอบไปว่า that's not always true คือแบบแย้งไปเลยว่าก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะถ้าแบบหนอนมาช้าแล้วนกที่ไปตอนเช้าจะกินอะไรล่ะ
เออก็คือถ้าสมมุติเกิดนกอุตส่าห์ไปแต่เช้าแล้วแต่ว่าหนอนไม่ตื่นนะ
เออเนาะ อืม
นกก็ไม่มีอะไรกินนะเว้ย
ใช่
ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอันนี้กวนตีนนะครับเพื่อนก็เลยบอกว่า
<laughs>
you just said that to annoy me
อืม
นี่กวนตีนกันมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
กวนเลยแหละ
<laughs> แย้งให้เราโมโหเล่นๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในหน้าที่ของเพื่อนเหมือนกัน
อืม
ก็คือต้องกวนประสาทเพื่อนนะครับ
ใช่ค่ะ You know, early birds get the worm.
That is not always true. What if the worms are late? What are the early birds gonna eat?
You just said that to annoy me.
That's true.
<laughs> อันนี้ก็ขำๆระหว่างเพื่อนกันเนาะ She's so mean to me. She must hate my guts.
That's just not true. She loves you.
I do not feel the love at all.
Maybe it's tough love.
อืม Situation อย่างนี้นี่ยังไงคะพี่บิ๊ก
มันต้องมีอ๋อบุคคลที่สามเนอะชีที่ว่าเนี่ยเออซึ่งเพื่อนก็มาเหมือนกับมาบ่นพี่ว่าอันนี้อาจจะเป็นใครอ่ะอาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้เนอะอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นเพื่อนอีกคนนึงอาจจะเป็นแม่ก็ได้
อืมใช่ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็มาบ่นว่า นี่นางต้องเกลียดฉันแน่เลยเนี่ย hate my guts คือยิ่งกว่า hate เฉยๆมันคืออะไรครับ
ใช่
แบบเกลียดเข้าไส้อะ
อืม เออเออใช
โคตรเกลียดเกลี่ยดเข้ากระดูกดำนั่นคือ hate someone's guts นะครับ
ใช่ ค่ะ
hate my guts she must hate my guts ก็คือนางต้องเกลียดเราแบบโคตรๆนะ
อืม
เพื่อนก็เถียงว่า that's just not true เฮ้ยไม่จริงอันนี้ไม่จริงแน่นอน she loves you นางรักเธอจะตาย
ใช่เหรอใช่เหรอนี่ก็เลยตอบไปว่า I do not feel the love at all emphasize คำว่า not feel the love เลยนะ
ไม่รู้สึกถึงความรักนั้นเลย
เออ ใช่
Maybe it's tough love. Tough love คืออะไรครับน้องจี
Tough love คือแบบ ความรักที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โหดโหด
เออโหดๆนิดนึงแบบเหมือนเวลา พ่อสอนลูกอะไรเงี้ย that's tough love บางทีเขาจะสอนในวิธีที่มันแบบแข็งๆนิดนึงไม่ได้แบบโชว์
ไม่โอ๋อ่ะ
เออไม่โอใช่ใช่ไม่โอแบบสมมติเด็กล้มก็แบบให้เด็กลุกขึ้นเองอะไรเงี้ย that's tough love อะไรประมาณอย่างนั้น
หรือว่าพ่อแม่อาจจะบอกว่าการบังคับให้อ่านหนังสือ
อืมใช่ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือการแสดงความรักของพ่อแม่นะ
ใช
คือไม่ใช่แบ่บว่า mushy mushy แล้วก็บอกว่าโอ้หนูลูกไม่
อืม ไม่ต้องอ่านก็ได้หรอกเก่งแล้วไม่เอาอย่างนั้น
อันนั้นกลายเป็นว่าเป็นผลเสียต่อลูกนะครับแต่ว่า tough love มันคือการแสดงความรักในรูปแบบที่อาจจะโหดนิดนึงแต่จริงๆ love นะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่เขาหวังดีอะไรแบบนั้น
รักนะ นะครับ
She's so mean to me. She must hate my guts.
That's just not true. She loves you.
I do not feel the love at all.
Maybe it's tough love?
He's so kind and polite.
Not to me, no. Are we talking about the same person here? บุคคลที่สามอีกแล้วหรืออาจจะเป็นสมมติสองคนนี้อาจจะเป็นแบบพี่น้องกันเราก็พูดถึงคุณลุงก็ได้
อ๋อใช่ค่ะ
แต่คุณลุงอาจจะแบบรักหลานสาวไง
ลำเอียงนิดนึง
บอกว่าโอ้โหช่างแบบใจดีแล้วก็สุภาพเรียบร้อยเหลือเกิน
สุภาพจังเลย
อีกคนนึงก็เลยบอกว่า not to me, no กับฉันไม่เห็นเป็นเลย
อื ม
not to me. Are we talking about the same person here? นี่เราพูดถึงคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงต่างขนาดนี้ระหว่างการที่เขาทำตัวกับเธอกับเขาทำตัวกับฉันนะครับ
ใช่ค่ะ
หลายครั้งเราแย้งเพราะว่าในสถานการณ์ของเราอ่ะ มันไม่ใช่
อืม
not to me นะครับ
He's so kind and polite.
Not to me, no. Are we talking about the same person here? Why would people put pineapples on the pizza? That's super weird.
You know, people are allowed to prefer different things. I don't see what's wrong with that.
โอ้โหประเด็นนี้นี่เป็นการถกเถียงกันแบบคลาสสิกมากๆนะครับ
ใช่ค่ะน่าจะยังทะเลาะกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ว่าเราควรใส่สับปะรดลงบนพิซซ่าหรือไม่
บนพิซซ่าไหม
ส่วนตัวน้องจีชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อร่อยออกเนาะ
หน้าฮาวายเอียนน่ะชอบมากเลยนะ
ความฮาวายเอียนนั้นแต่บางคนรับไม่ได้
ใช่
Why would people put pineapples on the pizza? That's super weird. ประหลาดมาก super weird นะครับ You know, people are allowed to prefer different things. คนเราก็ชอบของที่มันไม่เหมือนกันก็ได้ปะวะ
ใช่ค่ะ I don't see what's wrong with that ก็คือแบบไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยแบบมันผิดตรงไหนที่ฉันชอบกินแบบนี้
มันผิดตรงไหนนะครับ I don't see what's wrong with that ประโยคเหล่านี้ท่องเอาไว้ใช้ได้เพราะว่าได้ใช้แน่ๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
Why would people put pineapples on the pizza? That's super weird.
You know, people are allowed to prefer different things. I don't see what's wrong with that.
I think what I'm suggesting here is the best solution.
Look, I understand where you're coming from, but let's hear what others have to say too, shouldn't we?
อันนี้สถานการณ์น่าจะเป็นในอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้เนาะ
ใช่อาจจะแบบ
อาจจะมีการแบบประชุมกัน
ใช่แล้วค่ะ
ว่า สถานการณ์นี้เราจะรับมือกันยังไงแก้ยังไงนะครับ
อื ม
I think what I'm suggesting here is the best solution สิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยเราว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องที่สุดดีที่สุดแล้ว
อืม Look, I understand where you're coming from.
Look มันคืออะไรนี่มันเป็นการแบบ
Look ก็คือ <laughs> นี่
เรียกว่าแบบนี่แก
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์นี้เนอะไม่ได้บอกให้ดูอะไรจริงๆเนาะคำว่า look I understand where you're coming from ประโยคนี้มันคือฉันรู้แหละว่าทำไมเธอพูดอย่างนี้
อืม
ฉันรู้แหละว่าทำไมเธอคิดอย่างนั้นนั่นคือ I understand where you're coming from ไม่ได้แปลตรงๆว่าเธอมาจากที่ไหนนะครับแต่หมายถึงว่าทำไมเธอคิดทำไมเธอพูดอย่างนั้นฉันเข้าใจ
ที่ไหน
but
Let's hear what others have to say too, shouldn't we? เราแบบฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยดีไหมฟังว่าคนอื่นเขาคิดยังไงบ้างมันน่าจะดีกว่านะ
อันนี้ก็เป็นการพูดอย่างค่อนข้างจะละมุนละม่อมนิดนึงนะครับว่าที่แกพูดไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเราเข้าใจด้วยแต่ว่าฟังคนอื่นก่อน
อืมใช่แล้วค่ะ ใช่
I think what I'm suggesting here is the best solution.
Look, I understand where you're coming from, but let's hear what others have to say too, shouldn't we?
My son is the smartest boy in class.
Excuse me? My son got straight A's and a full scholarship.
ขิงลูกแข่งกัน
มีการขิงเกิดขึ้นในนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นสถานการณ์จริงแหละนะครับ
เอ๊ะ
พ่อแม่ก็อาจจะมีการขิงลูกใส่กันเป็นปกติ
ใช
นะครับ
่
My son is the smartest boy in the class ลูกชายของผมเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในห้องเลย
สีก็เลยตอบไปว่า excuse me excuse me ในที่นี้บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้แปลแบบขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบทานโทษนะคะ
เออ
ใส่ feeling เข้าไปหน่อย
ใช่ excuse me มันไม่ใช่แบบขอทางหน่อยหรือว่า
เออใช่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอาไว้พูดประมาณ feel นี้เลย
อืม
ทานโทษนะฮะ ขอโทษ feel นี้
ใช่ค่ะ
แสดงความไม่เห็นด้วยล่ะนะครับ excuse me excuse me excuse me นะครับใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
My son got straight A's ก็คือ A รวดทุกวิชา straight A's นะครับ
ใช่
and a full scholarship ได้ทุนด้วยเป็นเด็กทุนด้วย
อืม
ขิงลูกใส่กันนะครับ
หืมเก่งจังเลยเนาะ
My son is the smartest boy in the class.
Excuse me? My son got straight A's and a full scholarship.
Why don't we have dinner at the bar next door?
That place? I'd probably go for the beer, but absolutely not for the food.
What are you talking about? The food's great.
It's disgusting.
<laughs> Disgusting เลยเหรอ
อ่า
<laughs> น่าขยะแขยงสิ้นดี
<chuckles>
ก็ชวนกันไปกินข้าวว่า เอ้ย ก็ไปกินข้าวกันที่แบบบาร์ใกล้ๆนี่ไหม
อืม
อืม
นี่ก็แบบ that place แบบถามในโทนที่มันแบบที่นั่นน่ะนะ
อืม
เอออาจจะไปแบบกินเบียร์อะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบจะไม่กินอาหารที่นั่นเด็ดขาดค่ะ absolutely not for the food ก็คือแบบอาหารเขาไม่อร่อยแล้วแหละ
อืม อ่า เออ I'd probably go for the beer
อืม
but not for the food นั่นเองนะครับ ก็คือ
ใช่ค่ะ
กินเบียร์โอเค
อืม
แต่อาหารไม่เอานะ
อืม
เออ What are you talking about คำนี้ก็ดีนะ เอาไว้แย้งและแสดงความไม่เห็นด้วยว่า
ใช่
พูดอะไรของแก เออ What are you talking about? The food's great.
อืม
อาหารอร่อยจะตาย
นี่ก็เลยตอบย้ำกลับไปว่า it's disgusting น่าขยะแขยง
Disgusting นี่มัน เออ
มันกินไม่ได้
กินไม่ได้
<chuckles>
รับไม่ได้
ใช่ค่ะ
Why don't we have dinner at the bar next door?
That place? I'd probably go for the beer, but absolutely not for the food.
What are you talking about? The food's great.
It's disgusting. Dad, can I go out to play?
Not now, honey. Looks like it's about to rain. อยู่ๆกลายเป็นพ่อขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือลูกจะขอไปเล่นข้างนอก
อืม
Can I go out to play นะครับ
ค่ะพอ
การตอบที่แบบไม่ได้ห้ามแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ คือ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้อย่าเลย not now อันนี้ก็เอาไว้ใช้กันได้บ่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
Not now, honey. Looks like it's about to rain.
อืม
เหมือนฝนกำลังจะตกนะ
ใช่ ก็เลยอย่าเพิ่งไปเลยดีกว่า not now ไม่ใช่ตอนนี้นะ Dad, can I go out to play?
Not now, honey. Looks like it's about to rain.
Think about it. Even if you failed, you've learned something, right?
I don't see it that way. Failing is failing. I'm such a loser.
Only you think that. I disagree. I think you're very brave to even try it in the first place.
อันนี้ก็มีความปลอบเพื่อนเนาะเออ
ใช่ค่ะ
เพื่อนอาจจะไปทำอะไรสักอย่างแล้ว fail แพ้กลับมา
อืม ใช่
เพื่อนก็เลยบอกว่า think about it เฮ้ยลองคิดดูดิ คิดแบบนี้ดิว่า even if you failed, you've learned something, right? ต่อให้เราพลาดต่อให้เราล้มเหลว แต่เราก็ได้เรียนรู้เนาะอะไรอย่างนี้ก็เป็นเพื่อนที่โลกสวยคนหนึ่งนะครับ
อืม ใช่
แต่เพื่อนกลับตอบว่า
ค่ะ I don't see it that way. ไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยแบบเราไม่คิดแบบนั้นเลยนะ Failing is failing. I'm such a loser. Failing ก็คือการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแบบมัน fail อ่ะมัน fail ยังไง
พลาดก็คือพลาดปะวะ
เออ fail ก็คือ fail
เอ อ
such a loser ในที่นี้ประมาณว่าแบบโอ๊ยฉันมันห่วยแตกมาก
อืม
ประมาณนี้เลยเหมือนเวลาเราพูดแบบพูดกับตัวเองเนาะ
ใช่ ด่าทอทุบตีตนนะครับเพื่อนก็เลยบอกว่า
อืมใช่ค่ะ
only you think that คือก็มีแต่แกแหละที่คิดแบบนี้
อืม
นะครับ I disagree พูดตรงๆเลยว่า เอ้ย เราไม่เห็นด้วยนะ ไปคิดอย่างเงี้ย I think you're very brave to even try in the first place. ฉันว่าเธอกล้าหาญมากด้วยซ้ำไปที่พยายามทำสิ่งเนี้ย
อืม
อืม
แบบกล้าลองที่จะไปทำตั้งแต่แรกเนาะ Think about it. Even if you failed, you've learned something, right?
I don't see it that way. Failing is failing. I'm such a loser.
Only you think that. I disagree. I think you're very brave to even try in the first place.
Hey, can I have your number?
You know what? I've got a boyfriend.
Don't flatter yourself. It's strictly for business. I have a girlfriend too.
Come on, you're so transparent. I can see right through you.
นั่นแน่มีความรู้ทัน
<laughs>
ซึ่งเอาจริงๆสถานการณ์นี้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ่ะก็คือการที่คนหนึ่งนะครับขอเบอร์อีกคนหนึ่ง Can I have your number คือขอเบอร์ใช่ไหมครับแล้วจีก็เลยตอบว่า
อืม You know what? I've got a boyfriend. รู้ปะว่าเรามีแฟนแล้วอะอืม
เออซึ่งอ่ะถ้าสมมติเกิดในมุมของคนที่
ไม่ได้จะเข้ามาจีบ
ใช่จะรู้สึกว่าเอ้าเป็นไรมากแบบนี้ก็คือขอเบอร์เฉยๆ
เออ
Don't flatter yourself คำนี้ก็ดีนะครับมันหมายถึงว่าคำว่า
อืม
flatter มันคือยอไป
อืม
อวยเพราะฉะนั้นมันก็คืออย่าคิดว่าตัวเองดีขนาดนั้น Don't flatter yourself อย่าคิดว่าฉันจะไปจีบ
อา
Don't flatter yourself คืออย่าคิดว่าตัวเองแบบดีเหลือเกิน It's strictly for business เอ้าอันนี้ก็คือขอเบอร์ไว้ติดต่องานกันไง
อืม
เออซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแหละเนาะเออ I have a girlfriend too อันนี้ก็ออกตัวกลับอีกว่าฉันก็มีแฟนแล้วเหมือนกันนะเว้ย
ค่ะ โอ้โฮใช่สิ
เออ แต่ผู้หญิงกลับตอบว่า
ยังไม่หยุดนะก็เลยตอบว่า "Come on, you're so transparent."
transparent มันคือ
Transparent คืออะไรที่แบบมองเห็นมันแบบเรามองเห็นผ่านไปได้เนาะก็คือแบบ
โปร่งใส
เออโปร่งใสแล้วก็คือ
transparent ก็คือเห็นทะลุ
ฉันดูเธอออกประมาณนี้
เออใช่ I can see right through you
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ก็มองออกนั่นแหละว่าเข้ามาจีบเอ๊ะผู้หญิงหลงตัวเองนิดหน่อยหรือเปล่า
เอออันนี้แล้วแต่ตีความนะอย่างที่บอกว่ามัน่อาจจะจีบหรือไม่จีบก็ได้
ใช ใช่แล้วค่ะ
เออเอาลองฟังอีกทีไหมแล้วคุณผู้ฟังลองคิดเอาเองว่าตกลงจีบหรือไม่จีบนะครับ
อืม
Hey, can I have your number?
You know what? I've got a boyfriend.
Don't flatter yourself. It's strictly for business. I have a girlfriend too.
Come on, you're so transparent. I can see right through you.
อ่าแต่เราว่าจีบว่ะ
อ๋อยังไงก็จีบแหละ
เออแต่ถ้าสมมุติเกิดไม่จีบขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงก็จะดูออกตัวแรงเกินไปจริงๆนะ
เอ๊ะหน้าแตกนิดนึงเนาะ
เออโอเคครับนั่นก็คือ15สถานการณ์15บทสนทนาที่มีศัพท์สำนวนที่คุณผู้ฟังเอาไปใช้ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับการ disagree ก็เป็นเรื่องปกติเนาะในการพูดคุยกันนะครับแต่ disagree ยังไงในสถานการณ์แบบไหน disagree กับใครใช้คำว่าอะไรนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ขอบคุณน้องจีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สรุปศัพท์ที่ว่าด้วยเรื่องของการแย้งนะครับ เกิดมาแย้งแย้งทุกอย่างคิดต่างเก่งมาก ทั้งหมดนี้เป็นประโยคพร้อมใช้ สามารถจะเอาไว้ใช้แย้ง ใช้ขัด ใช้ disagree โดยเฉพาะนะครับ I don't think so. ฉันว่าไม่อ่ะ อย่าเลย I don't think so. I get it, but hear me out. เข้าใจนะ แต่ว่าฟังเราอธิบายก่อนสิ I get it, but hear me out. I don't know. I'm not a big fan of that. ไม่รู้ดิ เราไม่ได้ชอบไอ้อย่างนั้นเท่าไหร่เลยนี่นะ I don't know. I'm not a big fan of that thing. That's not the case. มันไม่ใช่อย่างที่นายพูดซะหน่อย That's not the case. Not really. ไม่ค่อยอ่ะ ก็ไม่เชิงนะ Not really. Not my type. ไม่ใช่สเปกอะ Not my type. That's not always true. มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปปะวะ That's not always true. You just said that to annoy me. นี่คือกวนประสาทแล้วใช่ปะ You just said that to annoy me. She must hate my guts. เธอต้องเกลียดฉันแบบเข้าไส้แน่ๆเลยอ่ะ She must hate my guts. That's just not true. ไม่จริงเลย That's just not true. Not to me. สำหรับฉันเนี่ยไม่เลยนะ Not to me. People are allowed to prefer different things. I don't see what's wrong with that. คนเราก็ชอบอะไรไม่เหมือนกันป่ะสำหรับเราก็ไม่เห็นมันจะผิดหรือแปลกตรงไหนเลยอ่ะ People are allowed to prefer different things. I don't see what's wrong with that. I understand where you're coming from, but let's hear what others have to say too, shouldn't we? ก็เข้าใจนะว่าทำไมนายคิดอย่างนั้น แต่เราลองฟังความเห็นคนอื่นหน่อยไหมล่ะ I understand where you're coming from, but let's hear what others have to say too, shouldn't we? Excuse me. ขอโทษนะ ทันโทษ Excuse me. Absolutely not. ไม่เลยอย่างแรง Absolutely not. What are you talking about? เธอพูดอะไรของเธอไม่จริง What are you talking about? Not now. ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ Not now. I don't see it that way. ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยอะ I don't see it that way. Only you think that. I disagree. ก็มีแต่เธอนั่นแหละที่คิดแบบนั้นน่ะฉันไม่เห็นด้วยนะ Only you think that. I disagree. Don't flatter yourself. อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยนะ ชมตัวเองมากไปละ Don't flatter yourself. You're so transparent. I can see right through you. เธอนี่ไม่เนียนเลยนะ ฉันเห็นทะลุปรุโปร่งมาละ You're so transparent. I can see right through you. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 3,623 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.